คุณแพรวคิดว่าตัวเองมีจุดเด่นอะไรที่คิดว่าดีกว่าสองคน
เรามีอะไรดีกว่าสองคนข้างเราฮะ
ถ้าในเรื่องของหลังบ้านหนูสามารถเป็นหลังบ้านที่ดีให้ได้แน่นอนค่ะหนูสามารถเป็นคนที่กลับบ้านมาแล้วเจอแล้วหายเหนื่อยหนูทำอาหารรอได้หนูแบบ ขี้อ้อนได้นะ
นี่
และหนูคิดว่าหนูมีจุดด้อยอะไรกว่าสองคนครับ
ไม่มี
ไม่มี
อยากบอกอะไรกับคู่แข่งสองคนคะ
เออ
สู้ๆนะคะ
เตยคิดว่าเตยมีความสดใสแล้วก็เป็นคนตลกค่ะ เตยสามารถเป็นทั้งเพื่อนผู้ชายแล้วก็เป็นแฟนให้คุณโต้งได้ค่ะ
สเปคไหมครับสเปคตรงไหนชอบตรงไหน
เขาเขาดูเป็นคนแบบเป็นผู้ชายที่จริงใจอะค่ะแล้วเขายิ้มน่ารัก
เห็นคุณเกรซเป็นคนจริงจังอย่างนี้อยากเห็นมุมน่ารักน่ารักอ้อนๆบ้างอ้อนคุณโต้งหน่อยสิคะ
โสว่าตอนนี้เป็นแฟนกันแล้ว
อ้อนแฟน
ถือว่าเขาไปเที่ยวบ่อยแล้ววันนี้เราอยากอ้อนให้เขาไม่ไปออกข้างนอกอยู่ดู Netflix กับเราได้ไหม
พี่โต้งก็ ดู Squid Game กันนะคืนนี้
ใจเย็นไอ้ตีอย่าเตลิด แค่แบบทดสอบการตอบคำถาม
ใจเย็นนะใจเย็นนะโต้งใจเย็นนะโต้งใจเย็นนะ
อยากบอกอะไรกับคู่แข่งคะ
ขอนะขอนะ